สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ย มาเบิ่งเห็ดปวกครับ อากลากครับ อากลาก งานนี้ พุ้นน่ะ โอ้ย รุ่นนี้ขาเป็นสิยาวเลยครับเด้อ เพราะว่าใบไม้หนา เก็บแบบสวยๆ เก็บเชิงอนุรักษ์เลยครับเด้อ งานนี้ พุ้นน่ะ อื้อหือ ปื๊ด เป็นจังบุญครับ มาพ้อ พุ้นน่ะ อุ้ย เป็นน้ำลามอยู่เด้อ ท่านผู้ชม ยังแข็งๆ อยู่ครับ โอ้ย ฝนตกว่าแม่นฟ้ารั่วครับมื้อนี้ สวยครับสวย บ่แม่นแม่นเลยบ่ โอ้ย พุ้นน่ะ เจ้าเบิ่ง เออ ยังจุ่มๆ อยู่ก็มี พุ้นน่ะ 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 โอ้ย ขางามครับ ขางาม นี่ ดึงเอาเลย ปึ๊ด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  อื้อหือ เต็มไม้เต็มมือขนาด ท่านผู้ชมเอ้ย พุ้นน่ะ งามคัก เด้อจ้าเด้อ เอ้ย ยังไม่หมดเลยครับเด้อ ฤดูกาลเห็ดปวก ที่บ้านบักสอ เปิดที่นี่ เปิดที่นี่ เบ้ย พุ้นเด้อ ยังจุ่มๆ เลย อื้อหือ มีบ่ มีบ่ โอ้ย หัวขาดแล้วก็มี โอ้ ฝนตกแฮงอยู่นะครับเด้อ เช้านี้ ถึงตอนนี้เลยแหละ ฝนเพิ่งจะซานี่ครับ อืม โอ้ย อันนี้ได้ขา โอ้ย ดังปุดปุด อืม พุ้นน่ะ สวยครับ สวย งานนี้สวย นี่ ขาวมากเลย โอ้ย จุปูจิปิ ยังแหลมๆ เอาขาด้วยครับนี่ โอ้โห เบิ่งดีๆ นะครับ ว้าว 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 ใต้ใบไม้ ใต้ใบไม้เลย เฮ้ย จุ่มนี่ อื้อหือ กำลังจะขึ้นครับ สวย เนี่ย จังซี่ครับ จังบ่เปื้อนหลาย งามอยู่ โอ้โหย นี่ โอ้ย คักขนาด ค่อยๆ เก็บจังเลยครับ นี่ นี่ปึ๊ดๆ เลย สมิได้ปะ เออ ยังแข็งๆ อยู่เลยครับนี่ เจ้าเบิ่งมา เอ้ย เอาเอาหลุดมือ โอ้ย มืออยากสั่นแหน่จักหน่อย <laughs> มาเบิ่งจ้ะมาเบิ่ง เอ้ยแหลมแหลม นี่ โอ้ย งามครับงาม ป๊าด หมู่เดียวครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย พู้นน่ะ แข็งแข็ง มีหยังแหน่อยู่นี่ ปื้อ กำลังขึ้นก็มี พูน พุดลุดอู้จูมนี่ งามคัก ปื้อยังแข็งยังแข็ง กึกดึก โอ้ย ปื๊ด บานแล้วอันนี้บานแล้ว อันนี้บานแล้ว โอ้ย จุ่มนี่เป็นไงครับ นั่น อืออุ้ยอากลากครับ ขาวกระจะ งานนี้งานนี้ โอ้ย ยังใครอยู่บ่เละครับบ่เละ อืม มานะ กระดึดกระดึด โอ้ยสวย สวยจ้าสวย อือหือ เพิ่นยืดเด้อครับ เพิ่นก็เลยยาว อ้ายหมานอีกแล้วอุ้ยเหยียบมั่วบ่ได้เด้อครับ อยู่ใต้ใบไม้ก็มีเลย เนี่ย งามๆโอ้ย โอ้โหขึ้นมาถึงห้า เจ้าเบิ่งโลด นะ อุ้ยนี่ข่อยขอเด้อ บักหอยเพิ่นสิมาลำละ นั่น พู้นน่ะ โอ้ยอันนี้ น้ำท่วมไหมนี่ ท่านผู้ชม ฝนว่าแม่นเบ้ยอิหยัง นี่ ก็แจ่มอยู่ อันนี้เปื่อยอันนี้เปื่อย ชวาบ โอ้ย งามๆจ้ะ จุ่มนี่ครับ อื้อหือ กึกดึก นั่น นี่เป็นไงไป นี่บ่ พูดอ่ะ โอ้โหนี่แหละมันคัก อืม หัวจรวด เก็บแบบสวยๆนะครับได้มือนี้เด้อ น่า อีกจะอีก มันเป็นเรื่องของฝน โอ้โหขึ้นมาเบิดเงาเลย อันนี้เอาไว้ซะ น่า งามบ่ครับ บรรจงเลยได้เหมือน อืม ดอกนี้จ้ะ พี่ดอกนึง อันนี้นี่ นี่ อุ้ยสองตูมนี่ครับ อย่างคัก นี่ อุ้ย สวยงาม เป็นได้ครับผลงานมื้อนี้หนึ่งถาดใบใหญ่ เบ้อเร่อเทอครับผมสวยงามนะครับเด้อ เก็บเชิงอนุรักษ์ต้องเก็บแบบบักสอนะครับเด้อ จังติดตามคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับผู้ใด โอ้ยสดใสครับสดใสมื้อนี้ แก้มือครับ